สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สี่พฤศจิกายนปีหกหกนะครับ วันนี้ก็จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยเหมือนเดิม แนวทางฮานอย เป็นฮานอยรวมนะครับ รอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลยนะครับ มัดรวมเลย ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคนะครับ ไม่มีโชคไม่มีดวงประมาณนี้นะครับ เน้นไปที่สาม สามรอบนี้ ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีถูกมีผิดค้าเข้ากันไปนะครับเนาะ ก็ก่อนจะเข้าแนวทางก็ ก็ฝากสินค้าดีๆไว้สัก สองสาม นาทีนะครับเนาะ ก็มี เอฟ ซี ทักมาไลน์มาถามหลายคนนะครับ ยังขายของยังขายน้ำมันนวดสมุนไพรแก้ปวดหลัง แขนขาคอบ่าไหล่อยู่ไหม พักหลังไม่เห็นผมลงนะครับเนาะ ขายเหมือนเดิมนะครับ ขายเหมือนเดิม น้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคานะครับ สรรพคุณแก้ปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่แก้นิ้วล็อก ขายเหมือนเดิมนะครับ ขายเหมือนเดิม ใครมีอาการดังกล่าวก็ทักมาได้เลยนะครับเนาะ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะขึ้นให้นะครับเนาะ คลิปนี้ มี เอฟ ซี ทักมาหลายคนนะครับเนาะ หลังๆไม่ได้ขึ้นนะครับเนาะ ก็มีคนทักมาเรื่อย ขายเหมือนเดิมนะครับ ทักเข้ามาได้เลย เบอร์ที่เบอร์จะขึ้นให้หน้าคลิปนะครับเนาะ ขึ้นให้หน้าคลิป ใครมีอาการปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่นิ้วล็อก เห็นผลแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับเส้นเอ็นกล้ามเนื้อกล้ามอักเสบ เส้นเอ็นเส้นอะไรประมาณนี้กล้ามเนื้ออักเสบ เห็นผลในขวดเดียวเลยนะครับเนาะ ขวดละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รวมทั้งแบบมีทั้งแบบโอนและแบบเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะ สะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลย ขวดละสองร้อยเก้าสิบบาท ขนาดความจุ สี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ฟังดูเหมือนเล็กนะครับ ความจุ แต่คุณภาพเกินตัวนะครับเนาะ มี เอฟ ซี หลายคนบอกว่า เจ็บปวดมานานหลายสิบปีนะครับ ก็หายเพราะว่าไอ้ขวดเล็กๆขวดนี้นะครับเนาะ ได้ชีวิตกลับคืนมาใช้ชีวิตสะดวก ใช้ชีวิตได้ตามปกติก็เพราะบุญนาคาขวดเล็กๆนี้นะครับเนาะ ก็ เบอร์โทรขึ้นหน้าคลิปทักเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ ขวดละสองร้อยเก้าสิบบาท ถ้ามีใครอยู่พื้นที่ห่างไกลหรือว่าเมืองท่องเที่ยวก็มีเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ เมืองท่องเที่ยวหรือว่าพื้นที่ห่างไกลที่เขาขนส่งลำบากประมาณนี้นะครับ มีเก็บเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มากนะครับเนาะ เบอร์โทรก็ที่หน้าคลิปนะครับคลิปนี้จะขึ้นให้นะครับเนาะคลิปนี้ ส่วนใหญ่หลังๆผมไม่ค่อยขึ้นครับเนาะช่วงผมลงขายแรกๆขึ้นให้ทุกคลิปเลย พอนานๆไปแล้ว คิดว่าคนน่าจะรู้ก็เลยไม่ลงนะครับเนาะ บางทีคนใหม่ๆเข้ามาก็ไม่รู้นะครับเนาะคนเก่าๆ คนรู้อยู่แล้วก็ ไม่เป็นไรครับเนาะส่วนคนใหม่เข้ามาก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ก็จะลงคลิปเบอร์ให้หน้าคลิปนะครับสำหรับคนมีอาการปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่ ลองอะไรก็ไม่หายนะครับลองมาทุกสำนักทุกที่ทุกอะไรที่เขาว่าดีลองหมดแล้ว แต่ไม่หายนะครับ แต่อยากให้ตัดสินใจใช้บุญนาคาดูนะครับเนาะผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีๆบ้านเราทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะเพราะเป็นน้ำมันนวดนะครับเนาะทาภายนอก ผลข้างเคียงไม่มีแน่นอนนะครับเนาะ ก็มาที่แนวทางของเรานะครับเนาะเมื่อวานดูผลเมื่อวานก่อนเมื่อวานน่าผิดหวังมากนะครับเนาะ วันรอบห้าโมงล่างหนึ่งแปดบนสี่สี่หนึ่งนะครับ หนึ่งแปดเราไม่มีนะครับหนึ่งไม่มีสักตัวแปดก็ไม่มีสักตัว สี่สี่หนึ่งเราก็ไม่มีนะครับเราสี่เรามีสี่สองสองสี่ ได้แค่เฉียดนะครับ รอบหกโมงนะครับล่างสี่สี่ไม่ต้องพูดถึงครับเนาะถ้าเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงเลย จบเกมเลย สามตัวบนก็เจ็ดหกหนึ่ง สี่สี่เจ็ดหกหนึ่ง หกหนึ่งเราก็ไม่มีนะครับ เรามีหกเจ็ดหกสองนะครับเนาะ หกเจ็ดหกสอง หกสี่ ของเขาเป็นหกหนึ่งนะครับ ไม่มีนะครับเนาะ ส่วนรอบ ทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะสองตัวล่างห้าห้า เบิ้ลนะครับเนาะ สามตัวบนก็ศูนย์เก้าเก้า เบิ้ลอีกแล้ว ถ้าเบิ้ลหมดสิทธิ์นะครับไม่ได้ลุ้นเลยหมดสิทธิ์จบเกมมันโซมุมเลยนะครับเนาะ ถอยเก็บฉากเลย ก็วันนี้ลงให้ใหม่นะครับเนาะลงให้เหมือนเดิมสำหรับคอฮานอยนะครับใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ ใครไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ แอดขอดูชมไปก่อนเพราะว่าหยุดสองวันแล้วขอชมไปก่อนก็เอาที่สะดวกนะครับเอาที่สะดวกเลย วันนี้เด่นสองเด่นสามนะครับสำหรับคนที่คาใจ เด่นสองเด่นสาม จับคู่สองหนึ่งสองสาม สองเก้าสามศูนย์ สามหนึ่งสามเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้นะครับก็ให้เน้นไปที่สองเก้าสองสามสามเก้านะครับ สองเก้าสองสามสามเก้าสามคู่นะครับเนาะวันนี้ วันนี้คอยแก้มือได้นะครับคอยแก้มือได้ ชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีหนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสามเก้า หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับชุดสามตัว หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสามเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ ก็สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสาม แล้วก็หนึ่งสามเก้านะครับสามชุดตามลำดับนะครับเนาะ เรียงตามลำดับไป ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางสองตัวและก็สามตัวนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ถ้าใครงบน้อยก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เคย บอกทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับก็จัดได้เลย ถ้าชอบเหมือนผมนะครับเนาะถ้าชอบเหมือนกัน วันนี้สามคู่นะครับสองเก้า สองสาม สามเก้า สามคู่นี้ชอบที่สุดเลยวันนี้จัดได้เลยนะครับเนาะถ้าใครชอบ <coughs> หรือถ้าชอบคู่อื่นก็จัดได้เลยนะครับเนาะชอบสามหนึ่ง สามศูนย์ จัดไปเลยนะครับเนาะจัดไปเลย ก็ส่วนใคร สนใจแนวทางเซียนทวีก็เหมือนที่เคยพูดไว้ หลายๆคลิปนะครับเนาะ ก็เบอร์ไลน์ที่ผมให้ไว้นะครับเนาะใครจำได้ไหม บันทึกไว้นะครับไลน์นี้ขึ้นก็ทักไปขอได้เลยกับเซียนทวีทุกวันนะครับเนาะ จะมีแนวทางดีๆแม่นๆให้ทุกวันนะครับ ทุกวันเลย ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยส่วนต่อจากคลิปนี้นะครับเนาะ ถ้าเน็ตพอได้นะครับเนาะตอนนี้อยู่นอกพื้นที่ ถ้าเน็ตพอไหวจะลงแนวทางบ่าวสารคามต่อนะครับเนาะ แล้วก็เซียนทวีตามลำดับนะครับ ถ้าเน็ตพอได้นะครับดูก่อนว่าเน็ตไหวไหมอยู่ต่างจังหวัด อยู่ ไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับเนาะอยู่ค่อนข้างมีป่านิดนึงถ้าเน็ตพอไหวนะครับถ้าเน็ตพอไหว ถ้าเน็ตลากไหวนะครับเนาะตรงแนวทางบ่าวสารคามให้ต่อเลย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ลอง ผมจำได้นะครับเนาะแนวทางเซียนทวีเอ้ยเบอร์เบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับเนาะจะทวนให้ก็ได้นะครับเนาะทวนให้ก็ได้เบอร์ เซียนทวี แป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เซียนทวี เบอร์ไลน์นะครับของเซียนทวี ศูนย์เก้าสอง ห้าสองสาม แปดห้าเจ็ดหกนะครับแนวทางดีๆแม่นๆจากเซียนทวีนะครับ ศูนย์เก้าสอง ห้าสองสาม แปดห้าเจ็ดหกบันทึกไว้นะครับเนาะไลน์นี้ขึ้นทักไปขอได้เลย มีเงื่อนไขอะไรยังไงก็คุยกันเองนะครับเนาะคุยกับเซียนเขาได้เลยประมาณนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ